ไม่มีไฟเลยนะ
รถ Porsche คันนี้จอดในงานมอเตอร์โชว์หลายวันจนแบตหมดเกลี้ยงครับ ศูนย์ Porsche ก็เลยซื้อเครื่อง Jump Start Spark JS18 ไป มาดูการใช้งานที่บูธ Porsche กันครับ ว่าจะ Jump Start Panamera คันนี้ติดไหม
ปิดได้เลยครับ แต่ไม่ต้องไข อ๋อ ก็กดปุ่มปิดเลยใช่ไหม นี่ปิดกุญแจด้วยนะ
ไม่มีไฟเลยครับ ไฟหมดเกลี้ยงเลยครับ
ไม่มีไฟเลย
ใช้ Spark JS18 ครับ ศูนย์ Porsche AAS ซื้อไปแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราไปสาธิตวิธีการใช้งาน
นี่ไฟสี่ดวงเต็ม
ใต้ฝากระโปรงรถก็จะมีขั้วแบตเตอรี่อยู่ครับ เรียกว่า terminal จะมีฝาสีแดงปิดอยู่ ส่วนขั้วลบเนี่ย ไม่มีครับ รถคันนี้ไม่มี terminal ขั้วลบครับ เลยต้องคีบกับตัวถัง พอตัวถังรถก็เป็น ground ครับ ใช้เป็นขั้วลบได้ คีบขั้วแบตเตอรี่แล้วก็เสียบเข้ากับเครื่อง jump start ครับ ทีนี้ก็พร้อมสตาร์ทครับ สตาร์ทติดง่ายๆเลยนะครับ สตาร์ทติดแล้วก็ถอดเครื่อง jump start ออกก่อนครับ แล้วก็ค่อยถอดหัวคีบออก Spark JS18S มาพร้อมอุปกรณ์ครบชุดครับ ราคาพิเศษ 4,900 บาท ลดจาก 5,900 บาท มีค่าส่ง 100 บาทครับ เราส่งด่วนทั่วประเทศวันละ2รอบทาง Kerry หรือ EMS Spark เครื่อง Jump Start เจ้าแรกในประเทศไทยที่ Jump Start รถได้ทุกรุ่น แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ สั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ www.aprtech.co.th หรือโทร 0814077310